โล โอ้ย ของบินแล้วบัดนี้
Number 50, โอเค
ถ่ายวิดีโอ มื้อนี้เฮาก็จะไปที่หลวงพ่อองค์ดำ พระองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่หลงเหลือจากการทำลายล้างมหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งทำอิดแห่งพุทธศาสนาอยู่ในอินเดีย และก็เป็นจุดจบของพุทธศาสนาในอินเดียด้วย มหาวิทยาลัยแห่งนี้คือจุดที่พระถังซัมจั๋งมาเฮียนฮู้พระไตรปิฎกนั่นเอง และเฮาจะไปตอนนี้ เข้ากัน เรามาองค์แรกเลยปะเนี่ย ครับ จบเกมก่อน หลวงพ่อบารมีสูง
ใ
ส่โค้งมาก ยกล้อนะ โอเค อีกนิดนึงเฮาก็จะถึงที่หมายของเฮาคือพระหลวงพ่อองค์ดำ หลวงพ่อองค์ดำมีอย่างหนึ่งที่เขาเชื่อกันว่าขอหยังก็ได้ โดยเฉพาะเรื่องของโรคาพยาธิ เอาน้ำมันไปทา แล้วเอาน้ำมันนั้นกลับไปสู่บ้านสู่เฮือน คนที่เจ็บป่วยก็จะหายขาดได้ นี่คือองค์ดำ โฆษณาทีละน้อยทีละน้อย
จำได้ number